สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่ภามาเก็บของในห้องเก็บของนะคะ ก็จะเป็นพวกสมุดนะคะ พวกสมุดที่เมื่อก่อนอยู่ใน shelf ข้างในบ้านนะคะ ตอนนี้มันก็มาอยู่ ในห้องเก็บของเนี่ยตั้งนานแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยพี่ภาก็เลยจะมาเก็บแล้วก็ เอาลงไปวางหน้าบ้านดูนะคะ ว่าจะมีใครมาเก็บ เอาไปไหมคะ ดีกว่า จะทิ้งเฉยๆนะคะ เพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์นะคะ จะทิ้งก็มันเป็นสมุดที่ดีมากเลยค่ะ เป็นสมุดดีที่แล้วก็ เป็นสมุดที่มีราคานะคะ แต่พี่ภาไม่มีเวลา ไปนั่งขายนะคะ ค่ะสวยๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นที่ตั้งสมัยก่อนนะคะ ก็จะตั้งโชว์ในห้องนั่งเล่นนะคะ เวลาแขกไปใครมาก็ จะหยิบมาอ่านมาดูนะคะ สมัยนี้ ในห้องเก็บของก็จะมี พวกเครื่องใช้ไม้สอยอื่นๆนะคะ ค่ะต้องมาค่อยๆเก็บไปนะคะ เพราะว่ามันมี เนี่ยค่ะ หลายๆอย่างนะคะ ที่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เป็น พี่ภาต้องเอาไว้ดูสิคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ตั้งโชว์ อันนี้ไม่ทราบว่าคุณสามีจะคิดไงนะคะ เพราะว่าเป็นของคุณพ่อของเขานะคะ พี่ภาเอาวางไว้แล้วให้แกเห็นนะคะ ก่อนที่พี่ภาจะเอาออกไป แต่เราไม่สามารถเก็บทุกอย่างไว้ได้แล้วล่ะค่ะ หนังสือเกี่ยวกับเครื่องบินนะคะ Light in Universe นะคะ เกี่ยวกับ ดวงดาวดวงอะไรของเขานั่นแหละค่ะ พี่ภาอ่านไปก็คงไม่เข้าใจนะคะ สมุดเล่มนี้นะคะ ก่อนที่พี่ภาจะเกิดอีกนะคะ สมุดเล่มนี้ พี่ภาเอา วางไว้ให้คุณสามีดูนะคะ จริงๆ เนี่ย พี่ภาก็อยากให้ลูกสาวพี่ภาน้องนิกกี้นะคะเผื่อจะมีประโยชน์กับเขาเพราะเขากำลังเรียนอยู่นะคะ อันนี้เกี่ยวกับฟุตบอล สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนฟุตบอล แผนที่ประเทศไทยนะคะ ไม่ทราบว่าจะพี่ภาทิ้งอันนี้ไม่ได้นะคะ เป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะ ทุกคน คุณสามีนะคะ คุณสามีแก มีเอาไว้ตั้งแต่ก่อนแกจะรู้จักกับพี่ภานะคะ แกไปเที่ยวนะคะ แกไปเที่ยวอินเดียเสร็จแล้วแกมาเมืองไทย แกบอกพอมาถึงเมืองไทยน่ะ เขาบอกเขาหลงรักเมืองไทย straight away เขาบอกว่าอย่างนี้ฉันรักเมืองไทย straight away เลยนะคะ แกบอกว่า เหมือนรู้สึกว่าได้กลับบ้านตัวเองเลยนะคะ เห็นไหมคะ ของแก แกเขียนปีไว้ข้างหลังด้วยนะคะ พี่ภาจะเก็บไว้ให้แกนะคะ ทรงความจำหน่อยนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันก็มีค่าทางความจำนะคะ แต่ เราไม่สามารถจะเก็บ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหนังสือ เกี่ยวกับ พวกเรื่อง insect นะคะ พวกเรื่องแมลงอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ สงครามก็มีนะคะ สมัยก่อนคุณสามีพี่ภาเนี่ยเขาจะ เป็นหนอนหนังสือมากๆเลยนะคะ แกจะอ่านเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ สัตว์ที่มันแปลกที่ เขาหาเจอนะคะในหินในอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ นะคะ เผลอๆสมุดบางเล่มนะคะ สมุดบางเล่มจะมีราคามาก พี่ภาก็ จะเอาไว้ให้เขาดูนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ไม่อยากจะให้เพื่อนๆรำคาญพี่ภาอยู่ในกองขยะนี้นานๆนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ เข้ามาชมพี่ภานะคะ ก็มาดูว่าพี่ภา การอยู่การกินของพี่ภาเป็นยังไงนะคะ ก็นี่แหละค่ะ อยู่นะ เก็บข้าวเก็บของนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ